สวัสดีค่ะ เออ ลาเต้กลับบ้านแล้วนะลูก พอดีเมื่อกี้แม่กิ่งไปรับลาเต้กลับมาบ้านค่ะ ร้องเสียงดังมาก ร้องเสียงแบบ เสียงใหญ่มาก แม่กิ่งขับขับรถอยู่เขาอยู่ๆเขาร้องขึ้นมาแม่กิ่งตกใจเลยค่ะ ลาเต้กลับมาบ้านปลอดภัยแล้วนะลูกนะ นะลูกนะ ไปหาแม่หนูลูกไปลาเต้จำแม่จำพี่จำน้องได้ไหมลูก ฮะ จำได้ไหมลูก เนี่ยค่ะ พอดีแม่กิ่งก็วันนี้ก็คิดว่าเออถ้าเกิดเอาลาเต้กลับมา กรงมันเหมือนจะเล็กไปสำหรับห้าแม่ลูกเขา แม่กิ่งคิดไปคิดมาแม่กิ่งก็เลยนึกได้ค่ะว่าพอดีแม่กิ่งมีตะแกรงอยู่ มีตะแกรงอยู่ที่แม่กิ่งเคยขายของแล้ว แล้วมัน มันไม่ได้ใช้ แม่กิ่งก็เลยเอามาทำเป็นกรงให้น้องค่ะ ทำเป็นกรงให้เด็กๆก็คือกั้นต่อจากกรงเลยค่ะแล้วก็เปิดเปิดกรงออกไป แล้วก็กั้นออกไปก็ทำให้เด็กๆมีที่วิ่งเล่นกว้างขวางขึ้นค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้หลุยของเราก็มีมาวิ่งมาวิ่งเล่น คึกคักคึกคักกับลิซ่าแล้ว แต่ตอนนี้ลาเต้เพิ่งเข้ามาค่ะน้องยังสำรวจอยู่ ลาเต้สำรวจอยู่นะลูกนะ ลาเต้ไม่ต้องกลัวนะลูก ลาเต้น้องเข้าโรงพยาบาลตั้งแต่ที่แม่กิ่งไปรับมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบ ก็วันนี้ก็ยี่สิบห้าเนาะ เอ้ยยี่สิบหกสิยี่สิบห้าเออยี่สิบห้าค่ะ ก็ประมาณห้าวันห้าหกวัน วันนี้ก็ค่าใช้จ่ายก็หนักเอาการอยู่ค่ะ เกือบเงินไม่พอให้หมอ เพราะแม่กิ่งก็ไม่คิดว่าจะจะจะแพงนี้ วันนี้เป็นค่าใช้จ่ายเฉพาะของลาเต้อ่ะหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบบาทค่ะ เฉพาะที่ตั้งที่น้องเข้านอนโรงพยาบาลไม่เกี่ยวกับที่ ไม่เกี่ยวกับค่าที่ตอนที่แม่กิ่งพาไปหาแรกๆตรวจสุขภาพแรกๆ เพราะครั้งนั้นก็ หกพันเก้าร้อย ครั้งนี้ก็หมื่นหนึ่งร้อยหกสิบบาท หนักเอาการเลยค่ะวันนี้สำหรับค่าใช้จ่ายของลาเต้ เงินที่ เอฟ ซี ช่วยช่วยมาให้เด็กๆฉีดวัคซีนแม่กิ่งก็เอามาจ่ายให้กับ ให้จากให้กับค่ารักษาของลาเต้เนี่ยค่ะ แม่กิ่งเองก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ได้เมตตาลาเต้ เพราะว่าเราเอาเขามาดูแลแล้วพอเขาเจ็บป่วยถ้าเราไม่รักษาเขามันก็ไม่ได้ค่ะ เราก็สงสารเขาเนาะ เราก็ปล่อยผ่านไม่ได้เราก็ต้องรักษากันไปดูแลกันไป ไม่ร้องนะลูกไม่ร้องนะเออ ครับครับลูกลาเต้ครับ เออ ไม่ร้องลูกไม่ร้องร้องเสียงดังมากค่ะ ร้องเสียงดังมาก คงจะตื่นกลัวหวาดกลัวอยู่ที่โรงพยาบาลน้องก็ร้องค่ะ แต่คุณหมอบอกว่ากินเก่ง ยังไงท่านใดเมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทองแล้วก็เด็กๆห้าแม่ลูกก็ เมตตาสนับสนุนค่าที่จะให้น้องได้ฉีดวัคซีนนะคะเพราะว่า แม่กิ่งก็เอาเงินที่ฉีดวัคซีนมารักษาลาเต้ค่ะ ตอนนี้เงินที่เราจะฉีดวัคซีนให้กับเด็กๆสิบเจ็ดชีวิตที่แม่กิ่งได้บอกไปว่าวันที่ห้า ห้าเมษาเราจะต้องมีการฉีดวัคซีนให้กับเด็กๆสิบเจ็ดชีวิตค่ะ แม่กิ่งก็ ไม่มีเลยตอนนี้ เพราะว่าวันนี้เทกระเป๋าให้กับลาเต้หมดเลยค่ะ สำรวจไปนะลูกนะ แม่กิ่งก็ไม่แน่ใจว่าเขาห่างกันหลายวันเขาจะจำแม่เขาจะจำพี่จำน้องเขาได้ไหม แม่กิ่งก็ภาวนาให้พวกเขาจำกันได้ค่ะพี่น้องเขาจะได้เล่นด้วยกันได้ น่าสงสารนะลูกนะ ไม่ต้องร้องนะลูก หนูปลอดภัยแล้วนะลูกนะ ลาเต้ปลอดภัยแล้วนะลูก อ่า แต่เดี๋ยวแม่กิ่งถามคุณหมอแล้ววันที่ห้าน้องก็ต้องฉีดวัคซีนค่ะ ก็ต้องฉีดวัคซีนเหมือนกันเพราะว่าวันนี้ที่รักษานี่คือรักษาเกี่ยวกับหัด คุณหมอบอกว่าโชคดีที่ว่าน้อง มาแล้วก็ตรวจเจอไว พอตรวจเจอไวน้องก็ไม่ได้อาการไม่ได้แบบว่าทรุดมากไม่ได้หนักมาก เพราะปกติแมวเด็กอะถ้าเจอหัด ก็ทั้ง เจอหัดในกรณีที่เขาไม่ได้รับวัคซีนเนี่ยโอกาสที่เขาจะไม่รอดก็มีเยอะค่ะ แต่โชคดีของลาเต้เขาที่ ได้เจอ ผู้ใหญ่ใจบุญไปเจอเขาก่อนไวแล้วก็แม่กิ่งก็ได้ไปรับน้องเขามาดูแลไว ไม่ต้องออกลูกอยู่ในนั้นแหละอยู่ในนั้นนะ อ่ะหลุยหลุยลงมาปลอบใจน้องหน่อยลูกไม่รู้น้องหรือพี่พอตัวพอกันกับหลุยเลยค่ะ ลาเต้จะตัวพอกัน ไหนหลุยหลุยลงมาทักทายสิลูก มาทักทายน้องสิหลุยลงมาทักทายน้องสิลูก บอกเราอยู่นี่ เราอยู่นี่แม่เราอยู่ข้างบนจะขึ้นไปหาแม่ไหมเดี๋ยวพี่พาไป บอกน้องสิลูก เดี๋ยวแม่จะพาไปหาแม่ เดี๋ยวพี่จะพาไปหาแม่หาน้องอยู่ข้างบนไปไหม นะลูก เนี่ยค่ะ ก็หวังว่าพวกเขาจะจำกลิ่นกันได้ค่ะพี่น้องเขา คือเขามาเข้ามาตอนนี้เหมือนกับเดียวดายนะลูกนะ เออเอาหอมกันลูกหอมกัน หอมกันนะลูกนะไม่ขู่กันนะลูก น่าจะจำกลิ่นยังกันยังไม่ได้ดีค่ะห่างกันหลายวัน เออพี่น้องหนูเองลูกพี่น้องหนูเอง พี่น้องหนูเองนะลูกนะหลุยเขาน่ารักค่ะหลุยเขาน่ารักเขาอยากจะทักทายอยากจะดูแลเออดูแลกันลูกดูแลกันไม่เอาไม่เอา ไม่เอารักกันดูแลกันนะลูกนะหนูพี่น้องกันนะลูกนะ น้องเจ็บป่วยเพิ่งหายลูก น้องเจ็บป่วยเพิ่งหายหลุยดูแลน้องนะลูกนะ เนี่ยค่ะ เนี่ยแม่ทำกรงไว้ให้กว้างขึ้นพวกหนูก็จะได้วิ่งเล่นกันนะลูกนะ วิ่งเล่นกันนะ เดี๋ยวให้ต้องให้เวลาเขาหน่อยค่ะ ยังไงแม่กิ่งก็ กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ได้ติดตามแล้วก็รับดูรับชม แล้วก็เมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทอง ขอบพระคุณค่ะหลุยไม่เกเรนะลูกไม่เกเรกับน้องนะครับหลุยไม่เกเรกับน้องนะครับ มีมีเขี่ยกันบ้างนิดหน่อยค่ะแล้วก็มีนั่งจ้องกัน นั่งจ้องกันแบบนี้ เอ๊ะไม่เขี่ยน้องลูกไม่เขี่ยน้อง รักน้องลูกรักน้องหลุยรักน้องนะลูกนะหลุยรักน้องดูแลน้องนะลูก ไปพาน้องเดินด้วยนะลูกนะ ส่วนลิซ่าของเรากินค่ะ สาวน้อยกินจนพุงป่องอะลูกฮะ เนี่ยค่ะ พวกหนูได้มาอยู่ด้วยกันแล้วนะลูกนะ ได้มาอยู่กันเป็นครอบครัวแม่ลูกกันนะลูกนะ ปลอดภัยแล้วนะลูก หอมกันหอมกันมีหอมกันแล้วค่ะ